Holysai สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ Holysai จะมาสรุปข่าวประจำสัปดาห์ให้ฟัง มาเริ่มกันที่ข่าวแรกสั้นๆ ข่าวลือ FiiO ทำหูฟังตัวใหม่ มีภาพหลุดในโซเชียลของ FiiO ที่ต่างประเทศ ซึ่งเป็นรูปที่เคยลงไว้เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา บอกเพียงแค่ว่าเป็นสินค้าใหม่ ที่มาพร้อมกับรูปลักษณ์ภายนอกที่คุ้นเคย แต่ณตอนนี้ได้หายออกไปจากโซเชียลมีเดียแล้ว ทางเราจึงยังไม่ confirm ข่าวนี้ แล้วมาต่อกันกับข่าว ดี ดี ที ซี เตรียมเปิดตัวหางหนูรุ่น Limited Edition DDTC สี่สี่ ซี เป็นหางหนูที่รองรับหูฟัง สามจุดห้า Single End และ สี่จุดสี่ Balance รองรับ ยู เอส บี Type C body ทำจากโลหะ มีสีเขียวอมเทาตัดกับฝาปิดสีทอง ผิวพ่นทราย มีช่องสำหรับใส่สายคล้อง โดย ดี ดี ที ซี สี่สี่ ซี มีจำนวนจำกัดเพียง หกร้อย ตัวทั่วโลกเท่านั้น และมีกำหนดเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบแปด มีนาคมนี้ แล้วมาต่อกันกับข่าว เปิดตัวสินค้าใหม่ หัวแปลง DD HiFi ดี เจ หกห้า บี เป็นหัวแปลงจากช่อง หกจุดสามห้า ไป สี่จุดสี่ สำหรับใช้งานร่วมกับเครื่องเล่นรุ่นเก่าที่มีช่อง หกจุดสามห้า ให้กลายเป็น สี่จุดสี่ balance ที่ในตอนนี้เป็นที่นิยมมากกว่า body ทำจากโลหะสีเงิน ตัดกับฝาปิดสีทอง มีขนาดเล็ก มีความแข็งแรงทนทาน หัวปลั๊กขนาด หกจุดสามห้า ถูกปรับแต่งมาเป็นพิเศษ ใช้ทองแดงความบริสุทธิ์สูง ไม่เป็นแม่เหล็ก ชั้นผิวเคลือบด้วยทองคำแท้ ยี่สิบสี่ เค แบบหนา โดย DD HiFi ดี เจ หกห้า บี จะมีราคาราวๆ สามสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์สหรัฐ มาต่อกันกับข่าว FiiO ทำแท่นวางพัดลมระบายความร้อนออกมาขาย และหลายคนคงจะได้ยลโฉมเจ้าแท่นวางระบายความร้อนนี้กันแล้ว จากการเปิดตัวของ เอ็ม สิบเจ็ด โดยแท่นวางนี้มีชื่อว่า FiiO ดี เค สาม มีความแรงลมสองระดับ ซึ่งมีความแรงค่อนข้างมาก ทำหน้าที่ดูดความร้อนจากหลังเครื่องเล่น ให้กระจายออกไปที่ด้านข้าง คล้ายกับพัดลมคอมพิวเตอร์ body ของแท่นวางทำจากเหล็กมีความแข็งแรงมาก ไม่สามารถหักงอได้ มีช่องสำหรับเสียบสายเชื่อมต่อกับเครื่องเล่นได้ โดย FiiO ดี เค สาม จะวางจำหน่ายกลางเดือนมีนาคมนี้ และมีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท มากันที่ข่าว FiiO ทำ keycap ตรา FiiO ช่วงนี้ FiiO ดูเหมือนจะสนใจทำของกระจุกกระจิกน่ารักน่ารักออกมา ซึ่งในก่อนหน้านี้ FiiO ได้ทำเจ้าน้องแกะอวกาศแอสโทรออกมาให้แฟนๆได้ตื่นเต้นกันเล็กๆน้อยๆ และล่าสุด FiiO ได้เผยรูป keycap ตรา FiiO บอกได้เลยว่าสวยงามน่าใช้อยู่เหมือนกัน แต่ทางเราก็ไม่แน่ใจนะว่าจะทำออกมาขายจริงๆจังๆ หรือแค่ทำแล้วถ่ายโชว์แฟนๆสนอง need กันเล่นๆ แล้วมาปิดท้ายกันกับข่าว ครบรอบ สามสิบสี่ ปี Shanling การครบรอบ สามสิบสี่ ปีครั้งนี้ Shanling ได้ทำกล่องหนังสีน้ำตาล มีโลโก้ครบรอบ สามสิบสี่ ปี Shanling สำหรับใส่เครื่องเล่นหรืออุปกรณ์ต่างๆ สามารถประดับโต๊ะทำงานได้สวยๆ ซึ่งจะเป็นรางวัลสำหรับผู้ชนะกิจกรรมย้อนวันวานไปกับ Shanling ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับสรุปข่าวประจำสัปดาห์ หากชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ